สอนทุกคนก็คือ 支付宝支付宝นะครับ支付宝ซึ่งประเทศไทยที่พูดว่า Alipay นะครับ支付宝นะครับ支付宝ก็คือ Alipay นะครับ支付宝แล้วคำถัดไปก็คือ นั่นแหละถ้าหลายๆคน เวลาเจอคนจีน ในไทยก็คือโดยเฉพาะพวกร้านเซเว่นหรืออยู่เซ็นทรัลเวิลด์ห้างที่ใหญ่ๆที่มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะนะครับก็จะมีคำว่า微信นะครับ微信微信微信ก็คือ วีแชท นะครับไม่เพียงแต่จ่ายเงินได้นะครับก็คือแอปที่คุย นั่นแหละครับก็คือแอปที่คนจีนชอบใช้นะครับก็คือ微信นะครับแล้วก็จ่ายเงินได้นะครับ微信นะครับ ส่วนคำว่า微信支付ก็คือ จ่าย WeChat Pay นะครับ微信支付微信支付นะครับ ส่วนคำว่า 支付宝扫码ก็คือ 支付宝扫码支付支付宝扫码支付ก็คือ Alipay สแกนจ่ายเงินนะครับ Alipay สแกนจ่ายเงินนะครับ คำศัพท์พวกนี้มันก็ ไม่ยากเลยนะครับทุกคนมาพอมาเรียงเรียงกันก็เข้าใจได้นะครับก็คือ微信支付扫码支付支付宝支付宝扫码支付นะครับคำพวกนี้ไม่เห็นยากเลยนะครับ。